ปูน 1 คิวเทพื้นได้กี่ตารางเมตร ปูน 1 คิวหรือคอนกรีต 1 คิวก็คือปริมาตรคอนกรีตทรงลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งจะมีขนาดเท่ากับความกว้าง 1 เมตร คูณความยาว 1 เมตร และความสูง 1 เมตรค่ะ ในกรณีที่เราจะเทพื้นที่มีขนาดความหนา 10 เซนติเมตร ปูน 1 คิวเนี่ยจะเทได้ประมาณ 10 ตารางเมตรค่ะ แต่ถ้าเราเทหนาขึ้นมาเป็น 15 เซนติเมตร ปูน 1 คิวจะเทได้เท่ากับ 6.7 ตารางเมตรค่ะ และถ้าเทหนาขึ้นไปอีกเป็น 20 เซนติเมตร ปูน 1 คิวจะเทได้ 5 ตารางเมตรค่ะ ยกตัวอย่างการคำนวณปริมาณคอนกรีตแบบง่ายๆค่ะ สมมติว่าเราอยากจะเทพื้นเพื่อวางบ้านน็อกดาวน์นะคะ ขนาดความกว้าง 5 เมตร คูณความยาว 10 เมตร แล้วก็ต้องการเทพื้นที่ความหนา 10 เซนติเมตร วิธีการคำนวณทำแบบนี้ค่ะ เอาความกว้างคูณความยาว และความหนาของปูนที่เราต้องการทั้งหมดหน่วยเป็นเมตรนะคะ เอามาคูณกันจะได้เท่ากับ 5 คูณ 10 คูณ 0.1 จะได้ปริมาณคอนกรีตทั้งหมด 5 คิวค่ะ ซึ่งเวลาที่เราสั่งคอนกรีตนะคะ เราก็ควรจะเผื่อปริมาณคอนกรีตไว้ด้วยค่ะ ประมาณ 5-10%เผื่อเหลือเผื่อขาดในกรณีที่เวลาเทมันหล่นระหว่างลำเลียงป้องกันคอนกรีตไม่พอนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ